ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรทอม กัลยาณมิตรแก้ว วูด เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนตัวแทนคณะประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ พิธีกรรมในภาคบ่ายก็มีพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษา โดยกัลยาณมิตรจันทร์ศรีแก้ววิจิตรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลานำโดยกัลยาณมิตรเพิ่มพูน กัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้นะคะ ตัวแทนคณะประธานและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลา กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้เดินทางไปยังสวนสาธารณะ บริเวณที่อยู่ใกล้วัดค่ะ เพื่อทำการปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติกันทุกคนเลยค่ะ